สวัสดีค่ะพี่น้องอีสานหาแนวกินค่ะวันนี้เฮาสิพาพี่น้องมากินบักม่วงป่าค่ะ นี่ค่ะ ม่วงป่าเฮาแซ่บๆนำกันค่ะมื้อนี้ค่ะ น้ำปลาแดก น้ำปลาแดกปลาร้านัวๆค่ะเผ็ดๆนัวๆอันนี้เฮาสิคันบ่อิ่มสิปาดแช่น้ำเกลือไว้ค่ะ ว่าน้ำเกลือเฮาก็มาไว้ละค่ะ นี่พี่น้องบ้านลงไปเลยค่ะ บ้านลงไป ที่เฮาปาดไว้แล้วค่ะ มาแซ่บๆนำกันสมๆนำกันอีกค่ะมื้อน่ะ อืม สมแซ่บค่ะ อืม หัวก็เป็นค่ะพี่น้องน้อยๆเนาะ ม่วงปลามันจะแซ่บนะคะ มันจะหอม น้ำเกลือเฮาพี่น้อง แกะคั้นมันออกค่ะ เขาจะปาด ปาด แล้วก็แกะไหน แช่น้ำเกลือไว้ยังเสียค่ะมันค่อยบ่คัน เพราะยางมันไหลบักม่วงป่าค่ะ ยางมันไหล แช่ไว้ยังสีเลยค่ะ ปาดแล้วก็แกะเม็ดออกแช่ไว้ แช่ไว้สิค่ะ เดี๋ยวเบิดแล้วค่อยปาดอีกค่ะ อืม อืมบักม่วงป่านะ แซ่บหอม ยายตำกินกับข้าวคุณนะพี่น้อง อืม ก็เจเบิดละ เหลือหน่อยๆพี่น้อง อือ หอมส้ม ส้มกับส้มแซ่บหอมค่ะ ปลาดีขึ้นพี่น้อง อืม บ่เรื่องบักส้มนี้ เบิดมือเขาบ่กินก็ได้ คลิปนี้ก็ลาพี่น้องไว้เท่านี้เด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อีสานหาแนวกินนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กันค่ะ คลิปนี้ก็ สวัสดีค่ะ ปาดแซ่เกลือคนพี่น้องส่วนสิได้กินมันสิโดนนะคะ